ผู้ที่โดนยิงด้วยกระสุนเหล็กไหลเนี่ย อาถรรพ์จะทำให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เป็นผีโหงพรายทนทุกข์ทรมานไปชั่วกัปชั่วกัลป์
ว้ายโอ้โหหมวดผมเองอุ้ย
ก็จ่าเข้ามาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนี่ผมเกือบตัดคอจ่าขาดแล้วนะ
ดีครับที่เกือบแต่ถ้าจริงๆครับคอคงหลุดออกจากบ่าแล้วครับหมวดโอ้ย
ดาบเล่มนี้ มีความสมบูรณ์แบบมากเลยจ้ะ ทั้งความคม ทั้งน้ำหนักแล้วก็เนื้อดาบ ดาบแบบนี้นะ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
น่าเสียดายนะครับหมวด คนมีฝีมือแต่ดันเลือกทางเดินผิด
จ่า เขาเคยช่วยชีวิตจ่าไว้ก็จริงนะ แต่ว่าจ่าอย่าลืมสิ ว่าหนึ่งดาบที่เคยใช้ฟาดฟันอริราชศัตรู มันคือดาบของวีรบุรุษกู้ชาติ แต่ถ้าใช้ปล้นฆ่าชาวบ้านเนี่ย มันก็คือดาบมหาโจรดีๆนี่เอง ฉันรอแกอยู่ ออกมาสิ ไอ้วีรบุรุษบาป
สัตตโลหะบุรุษ
ใช่ครับอมร มันเป็นพิธีกรรมความเชื่อ ของพวกที่ลุ่มหลงในเดรัจฉานวิชา ที่หาทางให้ตัวเองกลายเป็นยอดคน เป็นหนึ่งในปัตตภี เรื่องนี้พ่อเคยเล่าให้ฟังครับ
งั้นปืนคาบศิลาเหล็กไหล ก็เป็นหนึ่งในโลหะศักดิ์สิทธิ์โบราณที่พวกมันนำไปทำพิธี
ใช่ครับอมร ถ้าเราหยุดพวกมันไม่ได้ เราปล่อยให้คนแข็งแกร่ง ที่เป็นถึงยอดคน แต่จิตใจกับต่ำช้าเลวทราม ลอยนวลในแผ่นดิน เห็นทีลูกหลานเดือดร้อนแน่ครับ
แต่ตอนนี้เธอไม่มีดาบดำ เธอจะเอาอะไรไปสู้รบปรบมือกับอิทธิพลของคนพวกนั้น และหมวดยงยุทธก็เตรียมตั้งท่ารอจับ ถ้าเธอบุกเข้าไปชิงคืน